โรยต่อแหน่ พี่น้อยลืมพริกป่นจ้า ใส่พริกป่นแหน่จักหน่อย ก็มีสีสันเนาะ เพิ่มความเผ็ดความแซ่บ อ้าว มาจ้ะ ลุยกันเลย ดูจ้ะ สวัสดีจ้า มื้อนี้พี่น้อยสิพามากินขนมจีนน้ำยาตีนไก่เด้อจ้าเด้อ โอ้โห ก็ใส่เลือดนำเนาะ สวดๆเลยจ้า โอ้ย นี่จ้ะ อ้าพี่น้องจ้า ไก่สวดๆกันไปเลยจ้ะ อืม โอ้ย เทหมดเลยจ้ะพี่น้อง มาจ้า มาแซ่บนำกันเด้อ แซ่บนำพี่น้อยเด้อจ้า อืม โรยต่อแหน่ พี่น้อยลืมพริกป่นจ้า ใส่พริกป่นแหน่จักหน่อย ก็มีสีสันเนาะ เพิ่มความเผ็ดความแซ่บ อ้าว มาจ้ะ ลุยกันเลย ดูจ้ะ อืม อืม น้ำยาป่า น้ำยาตีนไก่ จานน้อยโพด อืม เลยจ้า อืม อืม แซ่บแซ่บนัว อืม เนาะ ตีนไก่ อืม อืม นี่สตอ หวานหวาน แซ่บๆนำกันจ้ะ ตีนไก่เปื่อยๆ อืม อืม สตอ แซ่บแห้งจ้ะน้ำยาตีนไก่น้ำยาป่า อืม ใส่ลูกโดดบ่พี่น้อง อื้อหือ นั่งกินอยู่บ้านพี่น้อย ได้ยินเสียงธรรมชาติ เสียงนกฮ้อง อืม เผ็ดเผ็ดลูกโดด น้ำยาตีนไก่ข้นๆนะจ้ะ สตอหวานหวานจ้ะ อืมแซ่บพี่น้องเอ้ย อืม อืม แซ่บพี่น้องเอ้ย อืมพี่น้องจ๋าคลิปนี้พี่น้อยก็ขอลาไปก่อนเนาะจ้ะเนาะแซ่บแซ่บจ้ะสวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า